สิบสี่ นี้รับเงินสด หนึ่งพัน บาทข่าวจริงหรือไม่เงินอะไรใครได้สิทธิ์มาฟังกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะพบกับเกดในเพจสาระดีกับพี่เกดนะคะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนำข้อมูลมาแชร์ต่อให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะถ้าใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ถามมาว่า สิบสี่ มกราคมนี้นะคะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทจริงหรือไม่นะคะต้องบอกเลยว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงสำหรับกลุ่มนี้นะคะนั่นก็คือกลุ่มพ่อพี่น้องนะคะที่เป็นอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะจะได้รับค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทอ้างอิงตามปฏิทินการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางนะคะซึ่งจะได้รับเฉพาะพ่อแม่พี่น้องอสมที่ปฏิบัติงานในเดือนธันวาคมเท่านั้นนะคะซึ่งจะจ่ายค่าป่วยการในเดือนมกราคมนะคะซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะและก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับพ่อพี่น้องอสมจะได้รับเงินเดือนละ ห้าร้อย บาทไปอีก หก เดือนค่ะส่วนจะเป็นเดือนไหนถึงเดือนไหนนั้นจะนำข้อมูลมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันชัดเจนนะคะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทที่จะได้รับกันในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้เป็นเงินของกลุ่มพี่ๆอสมค่ะเป็นค่าป่วยการนะคะใครที่เป็นอสมที่ปฏิบัติงานในเดือนธันวาคมก็เตรียมรับเงินกันได้เลยค่ะคลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารนะคะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะหากใครมีข้อสงสัยนะคะหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะคลิปนี้เป็นข้อมูลจริงแน่นอนค่ะทางเพจทางช่องจะนำข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ